พร้อมไหมทัพทีม
อ่านะครับผมในเมื่อพร้อมแล้วลำดับต่อไปจะเป็นนะครับผมการแสดงพิธีเปิดนะครับผมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบัวโคกมาในชื่อชุดการแสดงนะครับผมเต้นแอโรบิกขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงในครั้งนี้ด้วยครับ
กัดกัดพูดเถอะ กัดพูดนักเรียนทำความเคารพ ดูเลยเพลงหยัง
อ่านะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบัวโคกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผม